สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube นะครับผม สวัสดี FC ทุกทุกท่านครับ วันนี้ร้านมณีแทรกเตอร์ครับ มี รถไถเข้าใหม่นะครับ เป็นรถไถรุ่น L3408DT นะครับ คันนี้เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ปี 2551 นะครับ โอเคครับ อันนี้ชั่วโมงแท้นะครับ 2,100 ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นรถเดิมๆเลย แอดไม่ได้ยุ่งอะไรกับไมล์นะครับ เครื่องดีมาก ไฮดรอลิกไวนะครับ สายยางแตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดู ท่อไอดีกับหม้อน้ำ แอดเปิดฝาไว้นะครับ
ต้องกราบขออภัย FC ทุกท่านครับ เนื่องจากคลิปมีปัญหาครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลงวิดีโอให้ใหม่นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม รอชมพรุ่งนี้นะครับผม ขอบคุณครับ